ได้อะ
เป็น baby ก็ทานได้ปลาร้าตายายนีมีสูตร
ปลาร้าในนี้
มีสูตรอะไรบ้างคะ
มีสุกแอ
เข้ม
แล้วก็เราก็มาให้ใส่
อืม อืม
แล้วกัน อันนี้สุกไหมไม่
อืม
อันนี้สุกไหม
อืม
สุกคะ
อืม
สุกคะใช่ค่ะอันนี้ไม่สุกอันนี้ไม่สุกไหมสุกไหมอันนี้ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เป็น baby เด็กๆก็ทานได้อร่อยน้องหนูนาชอบสูตรไหนคะ
ทำได้เบบี้ทำได้หนูนะชอบแบบนี้
อืม
แล้วก็อันใหญ่แล้วก็นู่นนะ
อันนี้สูตรเข้มข้น
อันนี้สุกเข้มข
อันนี้สูตรต้นตำรับ
้น อันนี้สุกต้มดัก
อันนั้นสูตรส้มตำ
อัน นี้สุกส้มปลา
จำไว้นะคะ สีแดงๆนี้
ทำไมคะใจนี้
คือสูตรส้มตำ
ส้มปลา
แต่ถ้าจะให้อร่อย
แต่ให้ที่อร่อย
เอาคู่กันเลยสองอันนี้คือ
คุ้มกันเลย คืออันนี้ คือ
สูตร
สูตร
ต้นตำรับ
ต้มตำรับ
กับ
กับ
สูตร ส้มตำ อร่อยเลยค่ะ ส้มตำยำขนมจีน
ให้หนูนะชิมไง
อ่ะหนูนาชิมไหมดูสิ เป็นไงบ้าง
อันนู้นหกคุณหนูนะ
อืม อืม
Jag bara.
อืม
Kan jag smaka?
อุ้ย
I love ปลาร้า
อืม
Now I gonna eat Mama.
เหรอ
And I have to me ปลาร้า och sen I love this, okay.
อ่ะปลาร้าออกขนมจีน so I love it.
So I don't eat them, but tomorrow, but I can eat båda två this snart när klockan går bara så 1, 2, 3, 4, nej så, nej så och sen nej så och den bara. Okej, när jag äter det här båda två, okej? Det vet jag! Hej då! Nej.
เอาตกลงจะกินอะไร
Och nu kan jag prata mer.
นะ แล้วจะกินสูตรไหนดี
Nej mamma, jag kan göra kul.
อืม
Mamma, jag kan göra kul.
อืม ยกแขนยกอ่ะแล้วหนูจะกินสูตรไหน โอ้ย อ่ะ จะเป็นพรีเซนเตอร์อันมัน
Nuna
โฆษณา จะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาปลาแดกให้แม่ แม่โฆษณาปลาแดกคนหนึ่งสิเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณานะแม่อ่ะ อันนี้สูตรเข้มข้นมันเป็น baby เด็กๆก็ทานได้ค่ะ
Baby Gigi Guga.
เด็กๆเหมือนน้องหนูนาก็ทานได้ก็พูดสิคะลูก
<laughs> Baby Gugu Kagis.
ขวดละ60 บาท
Baby Gugis
ฮัลโหล
Gugu
listen
Gigi.
พูดสิคะขวดละ60 บาทค่ะ
Hold on, basta.
สูตรเข้มข้น
Sokan kom.
อันนี้สูตรต้นตำรับ
Somtomila.
สูตรส้มตำ
Som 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 pam.
ถ้าท่านจะสั่งคะกันเรียกว่าสามใบเถาได้ค่ะ
Taga langan ka.
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
โอเคโอเคบายบายสวัสดีค่ะไม่ไม่โอเคไม่
คำๆด้วยค่ะคลิป นี้
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah,
<laughs> คำๆเนี่ยกับลูก
oh yeah, oh yeah.